ยินดีต้อนรับสู่ Meridian ครับ ช่องที่เราจะพาคุณไปดูความจริงอีกด้านที่บางทีทีวีอาจจะไม่ได้บอกคุณ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราไว้เลย
Intro เสียงตัดสลับเร็ว กระแทกกระถัน ข่าวใหญ่มาแล้ว โลกกำลังเดือด เอ ไอ จะเปลี่ยนทุกอย่าง โอกาสมาถึงหน้าบ้านแล้วนะ ใครช้าตกรถแน่นอน
โอกาสหรือว่าหายนะกันแน่ครับ ลองดูตลาดหุ้นไทยสิครับ SET Index บ้านเราเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นกันยา หกสิบแปด เอ่อ ดิ่งลงไปแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันสัญญาณอะไรกันแน่
<sighs> อย่าเพิ่งมองโลกแง่ร้ายสิคะ ดูนี่ก่อน บ้านหรู ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปนะ ไตรมาส สอง ปี หกสิบแปด ยอดขายโตตั้ง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์เห็นไหมล่ะ คนมีตังค์เขายังกล้าใช้อยู่เลย เศรษฐกิจมันยังไปได้นะ
ขายดีแล้วครับ แล้วคนธรรมดาแบบเราๆท่านๆล่ะ คนที่ฝันจะมีบ้านหลังแรกราคาแค่ สาม ล้านบาท ลองไปยื่นกู้ดูสิ รู้ไหมครับว่าโดนแบงก์ปฏิเสธไปเท่าไหร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ย้ำนะครับ เจ็ดสิบ นี่เรียกว่าเศรษฐกิจไปได้จริงๆเหรอครับ หรือว่ามันไปได้แค่ยอดบนสุด แล้วนี่อีก ต่างชาติเทขายหุ้นไทยปีนี้เนี่ยณสิ้นเดือนตุลาหกสิบแปด ทิ้งไปแล้วกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านบาท เงินไหลออกนอกประเทศขนาดนี้ คุณยังจะบอกว่านี่คือโอกาสเหรอครับ
ใจเย็นๆสิคะ มันก็มีขึ้นมีลงแหละ อย่างวันที่ สิบห้า ตุลาหกแปด อ่ะ เขาก็กลับมาซื้อตั้ง พันแปดร้อย ล้านนะ มันต้องดูเป็นวันๆไปสิ
ซื้อวันเดียว พันแปดร้อย ล้าน เทียบกับขายทิ้งเป็นแสนล้านเนี่ยนะ โห มันเทียบกันได้ที่ไหนล่ะครับ คำถามคือใครกำลังฉลาดหรือใคร
เอาละค่ะ เข้าเรื่องกันเลย วันนี้เรื่องใหญ่ที่แบบทั่วโลกเขาคุยกันไม่ใช่แค่ไทยนะ คือภาวะที่เขาเรียกกันว่า everything bubble อะค่ะ ฟองสบู่ในทุกสิ่งอย่าง โดยเฉพาะพวกหุ้นเทค หุ้น เอ ไอ ที่แบบ โอ้โห วิ่งเหมือนติดจรวดเลย จนบริษัทที่ปรึกษาการลงทุนยักษ์ใหญ่อย่าง Morgan Stanley หรือ Goldman Sachs เนี่ยต้องออกมาเตือนดัง ๆ เลยนะว่า เฮ้ย ระวังหน่อย ตลาดอาจจะปรับฐานแรงๆ ได้แบบ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย มันก็น่ากลัวอยู่นะคะทำให้นึกถึงตอนฟองสบู่ .com แตกเมื่อปี สองพัน เลยเนาะ ทีนี้คำถามสำคัญเลยคือ แล้วบ้านเราล่ะคะ ประเทศไทยเนี่ย เราจะได้ประโยชน์อะไรจากกระแส เอ ไอ บูมกับเขาบ้างไหม หรือว่าเราจะเป็นแค่ผู้ชม หรือแย่กว่านั้นคือ รอรับแรงกระแทกเต็มๆ ถ้าฟองสบู่โลกมันแตกขึ้นมาจริง ๆ อ่ะ คุณว่าไงคะ
เออ ผมว่าคุณกำลังมองโลกในแง่ดีแบบว่าดีๆเกินไปจนอาจจะมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ คือโลกเขาอาจจะกำลังตื่นเต้นกับ เอ ไอ กับเทคโนโลยีอะไรก็ว่าไป แต่พอมองกลับมาที่บ้านเราเนี่ย ตลาดหุ้นไทยหรือ SET Index ของเรานะครับ มันมันไม่ใช่ฟองสบู่หรอก แต่มันเหมือนคนไข้ที่เอ่ออาการน่าเป็นห่วงมากกว่านะ คุณดูตัวเลขสิครับ ตัวเลขที่ไม่เคยโกหกใครนะ ณ สิ้นเดือนกุมภาหกแปด เนี่ย พี บี วี หรือราคาหุ้นเทียบกับมูลค่าทางบัญชีอยู่แค่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ เท่าเองนะ ส่วน พี อี หรือราคาเทียบกำไรก็อยู่แค่ สิบสองจุดห้า ถึง สิบหกจุดหก เท่า มันหมายความว่าไงรู้ไหมครับ มันหมายความว่าราคาหุ้นไทยเนี่ยมันถูก ถูกจนน่าใจหายเลย เมื่อเทียบกับพื้นฐานหรือเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตของตัวเอง นี่มันไม่ใช่สัญญาณฟองสบู่ที่ราคาพุ่งเวอร์แต่มันคือสัญญาณของเออกับดักการเติบโตต่ำหรือที่เขาเรียกว่า slow growth trap ชัดๆ เลย คือนักลงทุนทั้งไทยทั้งต่างชาติเขามองไม่เห็นอนาคต เขาไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยมันจะกลับมาโตแรงๆ ได้อีกแล้ว แล้วยิ่งไปดูการคาดการณ์ จี ดี พี หรือตัวเลขเศรษฐกิจไทยปี หกแปด สิครับ สศค หรือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังของรัฐเองนะ เขาคาดว่าจะโตแค่แค่ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าจริงนะ นี่คือโตช้าที่สุดในอาเซียนอีกแล้ว ผมถามคุณจริง ๆ เถอะ โลกเขาอาจจะกำลังพองลมด้วยความหวังลมๆแล้งๆ แต่บ้านเรามันแฟบติดดินขนาดนี้ แล้วถ้าถ้าฟองสบู่ที่อื่นมันแตกขึ้นมาจริง ๆ ไอ้ที่นี่ที่มันอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยครับ มันจะเหลืออะไรให้รับแรงกระแทกล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณพูดเหมือนเศรษฐกิจไทยนี่คือหมดหวังไปแล้วอย่างนั้นแหละ แต่ตัวเลขที่ดิฉันบอกไปตอนต้นล่ะคะ คุณจะปฏิเสธเหรอ ตลาดอสังหากลุ่มแพงๆเลยนะ บ้านหรูเกิน ยี่สิบ ล้านบาทเนี่ยยอดขายไตรมาส สอง ปี หกแปด โตพรวดเดียว หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่มันโตแบบก้าวกระโดดเลยนะ สวนทางกับที่คุณพูดเมื่อกี้เลย แล้วดูราคาที่ดินใจกลางเมืองสิคะ สยามชิดลมเนี่ยยังไปต่อได้ตารางวาละ สามจุดแปดห้า ล้านบาท นี่มันก็สะท้อนสิคะว่า คนที่มีกำลังซื้อจริงๆอ่ะเขายังมองว่าอสังหาไทย โดยเฉพาะทำเลทองทองเนี่ย มันคือ safe haven เป็นหลุมหลบภัยชั้นดี ในเวลาที่โลกมันผันผวนแบบนี้ คุณจะบอกว่านี่มันไม่มีความหมายอะไรเลยเหรอคะ
ฐานเศรษฐกิจ
เขาก็พยายามชี้เห็นมาตลอดไงครับ คือรวยกระจุกจนกระจาย ความเหลื่อมล้ำมันถ่างออกไปเรื่อยๆ จนน่ากลัว คุณรู้ไหมครับว่า ข้อมูลมันฟ้องเลยนะว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ราคาบ้านทาวน์เฮาส์ในกรุงเทพปริมณฑลพุ่งขึ้นไปเฉลี่ย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่แต่รายได้เฉลี่ยของคนไทยนะครับ เพิ่มขึ้นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณเห็นช่องว่างนี้ไหมครับ รายได้มันวิ่งตามราคาบ้านไม่ทัน และแบบนี้คนธรรมดาเขาจะซื้อกันไหวได้ยังไง แล้วที่มันตอกย้ำความจริงอันโหดร้ายนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกนะ คือตัวเลขที่น่าตกใจจากแบงก์เลยครับ คนที่พยายามจะกู้ซื้อบ้านราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท ซึ่งก็คือคนส่วนใหญ่ คนทำงานสร้างตัวธรรมดาธรรมดาแบบเราๆท่านๆ เนี่ย โดนปฏิเสธสินเชื่อไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฟังไม่ผิดนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ใช่ฟองสบู่แตกนะครับ แต่มันคือวิกฤตความสามารถในการซื้อ หรือ affordability crisis มันคือความฝันที่พังทลายของคนชั้นกลาง แล้วคุณจะให้ผมมาดีใจกับยอดขายบ้าน ยี่สิบ ล้าน ที่คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้มองยังไงก็ไม่มีวันเอื้อมถึงเนี่ยนะ
ในขณะที่คนธรรมดาแค่ฝันอยากจะมีหลังคาคุ้มหัว ยังโดนแบงก์ปฏิเสธแบบไร้เยื่อใย นี่มันเรื่องตลกร้ายชัดๆ เลยนะครับ คุณกำลังฉลองบนความทุกข์ของคนส่วนใหญ่หรือเปล่าครับ
โอเค โอเค ค่ะค่ะ ยอมรับก็ได้ว่าเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องบ้านสำหรับคนทั่วไปมันก็น่ากังวลจริง ๆ แหละ แต่แต่ในสภาวะที่อะไรๆมันก็ดูไม่แน่นอนไปหมดแบบนี้ ทั้งเศรษฐกิจโลก ทั้งบ้านเราเองเนี่ย การที่เราจะแนะนำให้คนเอ่อถือเงินสดไว้ก่อน มันก็น่าจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดหรือเปล่าคะ เหมือนที่เราก็ได้ยินมาจากต่างประเทศบ้าง หรือจากแนวคิดเรื่องสงครามค่าเงินหรือ currency wars ที่แบบอาจจะทำให้ค่าเงินหลักๆ มันผันผวนได้ การมีเงินสดติดตัวไว้มันน่าจะช่วยให้เราตั้งหลักได้ดีกว่าเอาเงินไปเสี่ยงกับอะไรตอนนี้หรือเปล่าคะ
เออผมว่าคุณกำลังแนะนำผิดทางไปมากเลยนะครับ และอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้คุณผู้ชมด้วย คุณต้องแยกประเด็นให้ออกนะ ปัญหาใหญ่หลวงที่สุดของคนไทย ส่วนใหญ่ย้ำนะครับ ส่วนใหญ่ในตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่ความกลัวว่าระบบธนาคารจะล่มเหมือนตอนปี สี่สิบ นะครับ แบงก์ชาติหรือธปทของเราเนี่ยเขาเข้มแข็งกว่าเดิมเยอะมาก ทุนสำรองระหว่างประเทศเมื่อเทียบกับ จี ดี พี เราเนี่ยสูงเป็นอันดับ สอง ของโลกเลยนะ รองแค่สิงคโปร์ คือเสถียรภาพแบงก์เราไม่ได้น่าห่วงขนาดนั้น แต่วิกฤตที่แท้จริงมันไม่ใช่ภาพใหญ่ระดับประเทศ มันอยู่ในกระเป๋าตังค์ของพี่น้องคนไทยนี่แหละครับ มันคือวิกฤตสภาพคล่องส่วนบุคคล หรือ personal liquidity crisis หนี้ครัวเรือนมันสูงทะลุเพดานเกิน จี ดี พี ไปแล้ว สถาบันการเงินเขาก็ระวังตัว ปล่อยกู้ยากขึ้น แล้วคนหมุนเงินไม่ทันเขาจะไปพึ่งใครล่ะครับ ก็ต้องหันไปหาหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยโหดๆ ซึ่งข้อมูลจากหอการค้าไทยก็ยืนยันว่ามันกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัวจริง ๆ แล้วคุณรู้ไหมครับ ข้อมูลจาก พี ไอ อาร์ หรือสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วยอึ้งภกรณ์ของแบงก์ชาติเองนะ บอกว่าคนไทยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ตัวเลขเป๊ะๆคือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ที่มีเงินพออยู่ได้ถึง หก เดือน ถ้าเกิดตกงานหรือขาดรายได้ขึ้นมา แล้วคุณจะมาแนะนำให้คนเหล่านี้ ถือเงินสดรอระบบการเงินโลกล่ม หรือรอสงครามค่าเงิน ผมถามจริงๆนะครับ วันนี้พวกเขามีเงินสดพอใช้ให้ถึงสิ้นเดือนหรือยัง เงินสดที่คนไทยส่วนใหญ่ต้องการตอนนี้ ไม่ใช่เงินสดเพื่อรอเก็งกำไรค่าเงินหรอกครับ แต่มันคือเงินสดกันตายเผื่อวันไหนตกงาน เผื่อค่าเทอมลูก เผื่อพ่อแม่ป่วย มันคือเงินเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่เพื่อรอวิกฤตโลกคำแนะนำของคุณน่ะ มันฟังดูดีสำหรับคนมีเงินเหลือ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ มันเหมือนแนะนำให้คนอดข้าวเพื่อรอกินอาหารหรูในอีกหลายเดือนข้างหน้า มันใช้ไม่ได้จริงครับ
โอ้โห คุณพูดซะดิฉันดูแย่ไปเลย แต่ก็แค่มองหาทางป้องกันความเสี่ยงนะคะ เอาละเอาละ ถ้าไม่มองเรื่องเงินสด งั้นกลับมาที่ตลาดทุนอีกที มันก็ไม่ได้มีแต่ข่าวร้ายซะทีเดียวนะคะ ดิฉันก็เห็นข้อมูลอยู่ว่า เออ บางวันนักลงทุนต่างชาติเขาก็กลับเข้ามาซื้อบ้าง อย่างวันที่ สิบห้า ตุลา หกสิบแปด ที่บอกไปตอนต้นน่ะ ซื้อสุทธิไปเกือบ สองพัน ล้านบาท แล้วก็ยังมีนักลงทุนสถาบันในประเทศไงคะ พวกกองทุนต่างๆ บริษัทประกันที่เขาก็ยังซื้อซื้อขายขาย คอยประคองตลาดอยู่ไม่ให้มันลงแรงไปกว่านี้นะคะ
หรือแค่พยุงไม่ให้ตกเหวเร็วกว่าเดิมล่ะครับ คุณต้องมองภาพใหญ่กว่านั้นสิครับ อย่าไปดูแค่รายวัน คุณดูตัวเลขสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนตุลา หกแปด ต่างชาติ หรือที่วงการเขาเรียกว่า Smart Money นะครับ พวกนักลงทุนรายใหญ่กองทุนต่างชาติ ที่เชื่อกันว่าเขาเข้าถึงข้อมูลเร็วกว่าดีกว่ารายย่อยอย่างเราๆท่านๆน่ะ เขาขายสุทธิสะสมในตลาดหุ้นไทยไปแล้วเท่าไหร่ทราบไหมครับ หนึ่งแสนเจ็ดร้อย ล้านบาท ผมย้ำอีกทีนะครับ แสนกว่าล้านบาท นี่คือการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนที่สุดแล้วว่าเขาไม่เชื่อมั่นในอนาคตเศรษฐกิจไทยที่มันโตต่ำเตี้ยเรียดินแบบนี้ เขากำลังลดน้ำหนักการลงทุน ถอนเงินออกจากตลาดเกิดใหม่ที่ฟื้นตัวช้าอย่างบ้านเรา แล้วไม่ใช่แค่ต่างชาตินะ ขนาดนักลงทุนรายย่อยของไทยเอง อย่างข้อมูลวันที่ สิบห้า ตุลา หกแปด ที่คุณอ้างว่าต่างชาติซื้อน่ะ วันเดียวกันนั้น รายย่อยไทยขายสุทธิไปกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ มันแสดงว่าคนไทยด้วยกันเองก็เริ่มระวังตัวแล้ว ไม่ใช่dumb money ที่หลับหูหลับตาซื้อตามกระแสโลกเหมือนเมื่อก่อน แถมยังมีเรื่องน่ากังวลใจเกี่ยวกับข่าวคราวเรื่องการใช้ข้อมูลภายในหรือ Insider Trading ที่กลตหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์เองอ่ะต้องคอยมาไล่ตรวจสอบกันอยู่เรื่อยๆอีก มันยิ่งบั่นทอนความเชื่อมั่นเข้าไปใหญ่ ผมถามง่ายๆเลย ฝรั่งที่เขาได้ชื่อว่า Smart Money เนี่ยเขารู้ทันอะไรบางอย่างหรือเปล่า เขาถึงได้เทขายทิ้งเป็นแสนล้านขนาดนี้ แล้วคุณล่ะครับ จะเชื่อสัญญาณรายวันที่มันอาจจะเป็นแค่การเด้งทางเทคนิค หรือจะเชื่อเทรนด์ใหญ่ที่เงินทุนมันไหลออกมหาศาลขนาดนี้ มันชัดเจนนะครับ เลือกเอา
อืม พอคุณพูดถึง fund flow แสนล้านแบบนี้มันก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แต่แต่ดิฉันก็ยังพยายามหาแสงสว่างปลายอุโมงค์นะ อย่างถ้าเราไปดูในตลาดตราสารหนี้หรือตลาดพันธบัตร มันก็พอมีสัญญาณบวกอยู่บ้างนะคะ ไทย บี เอ็ม เอ หรือสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยเขาก็คาดการณ์ว่า bond yield หรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลรุ่นอายุ ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย มีแนวโน้มจะปรับลดลงได้อีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า basis points หรือก็คือราวๆ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ภายในสิ้นปี หกแปด นี้ แล้วก็เริ่มมีนักวิเคราะห์มองกันมากขึ้นว่ากนง หรือคณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาติ อาจจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยนโยบายลงอีกสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งในปีหน้า จนอาจจะเหลือแค่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีไม่ใช่หรอคะ อย่างน้อยก็ช่วยลดภาระดอกเบี้ยให้คนที่เป็นหนี้ทั้งธุรกิจทั้งครัวเรือนได้บ้าง
ข่าวดี หรือว่ายาพิษที่เคลือบน้ำตาลมาอย่างดีแล้วครับ คุณต้องมองสองด้านเสมอ
การที่ bond yield มันลดลง หรือกนงมีแนวโน้มจะลดดอกเบี้ยเนี่ย มันสะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนว่าเศรษฐกิจเรามันซึม มันป่วยแค่ไหน จนต้องใช้ยาแรงอย่างการลดดอกเบี้ยเข้ามากระตุ้น นี่คือท่าทีที่เรียกว่า dovish stance หรือการผ่อนคลายนโยบายการเงิน ซึ่งแน่นอนมันก็มีราคาที่ต้องจ่าย ใช่ครับ การลดดอกเบี้ยมันอาจจะช่วยลดภาระหนี้ให้คนกู้ได้บ้าง แต่คุณต้องดู trade off หรือสิ่งที่คุณต้องแลกมาด้วยสิ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตก เขายังกังวลเรื่องเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยยังสูงอยู่ แต่บ้านเราดอกเบี้ยต่ำเตี้ยติดดินแบบนี้ ถ้าเกิดภาวะ risk off แบบรุนแรงขึ้นมาจริง ๆ เช่นไอฟองสบู่ เอ ไอ หรือฟองสบู่อะไรก็ตามในตลาดโลก มันแตกเปรี้ยงขึ้นมา คุณคิดว่าเงินทุนมันจะไหลไปไหนครับ มันก็จะยิ่งไหลออกจากตลาดที่ให้ผลตอบแทนต่ำอย่างไทยหนักขึ้นไปอีก พอนักลงทุนเขากลัวความเสี่ยง เขาก็ต้องวิ่งหาที่ปลอดภัย หรือที่ที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าความเสี่ยงมากกว่า แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ซ้ำเติมภาคส่งออกภาคท่องเที่ยวที่กำลังแย่อยู่แล้ว ให้ทรุดหนักลงไปอีก แล้วยังไม่พอนะครับ พอดอกเบี้ยเงินฝากในประเทศมันต่ำติดดิน ผลตอบแทนพันธบัตรก็น้อยนิด คนไทยที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะรวย อยากจะสร้างความมั่งคั่งผ่านการลงทุน จะทำยังไงครับ ก็เหมือนถูกบีบให้ต้องออกไปเสี่ยงในสนามลงทุนต่างประเทศที่ตัวเองอาจจะไม่คุ้นเคย ต้องไปรับความผันผวนที่สูงกว่าเดิมอีก มันเหมือนกับว่าการลดดอกเบี้ยวันนี้ มันช่วยให้เราพอหายใจได้ก็จริง แต่มันก็เท่ากับผลักไสให้เราต้องไปเสี่ยงตายดาบหน้าในสนามการลงทุนต่างประเทศที่อันตรายกว่าเดิมอยู่ดี สรุปคือมันช่วยคนมีหนี้แต่ฆ่าคนออม และอาจไล่เงินทุนออกนอกประเทศ นี่คือข่าวดีจริงๆเหรอครับ ครับ สรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะครับ สถานการณ์เศรษฐกิจไทยในภาพรวมตอนนี้น่าเป็นห่วงจริง ๆ เรากำลังติดหล่มหลายอย่างพร้อมกันเลย เศรษฐกิจโตต่ำอาจจะต่ำที่สุดในภูมิภาคอีกแล้ว หนี้ครัวเรือนก็สูงท่วมหัวจนน่ากลัว ความเหลื่อมล้ำก็ถ่างกว้างขึ้นเรื่อยๆ คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงโอกาสพื้นฐานอย่างการมีบ้านเป็นของตัวเอง ตลาดแรงงานก็เปราะบาง คนตกงานว่างงานแฝงก็เยอะ รายได้ที่หามาได้ก็ลดลง แต่แต่ค่าครองชีพกลับสวนทาง จ่อจะแพงขึ้นไปอีก อย่างล่าสุดก็ภาษีความหวานในเครื่องดื่ม ที่จะปรับขึ้นอีกรอบเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย แค่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้มันก็ตอกย้ำว่า ชีวิตคนธรรมดามันยากขึ้นทุกวันจริง ๆ ครับ
ฟังคุณพูดแล้วก็แอบท้อใจเหมือนกันนะคะ ยอมรับเลยว่าสถานการณ์มันท้าทายมากๆจริง ๆ แต่ แต่ในทุกวิกฤตในทุกความมืดมน ดิฉันก็ยังเชื่อนะคะว่ามันต้องมีทางออก หรืออย่างน้อยก็มีสิ่งที่เราต้องทำอะค่ะ เราอาจจะโทษแต่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องหันกลับมามองตัวเองด้วยว่า เราต้องปรับตัวยังไง ต้องพัฒนาทักษะอะไรใหม่ ๆ เพื่อให้อยู่รอดได้ในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ อย่างเรื่อง เอ ไอ ที่เราคุยกันตอนต้น ถึงแม้มันจะมีความเสี่ยงเรื่องฟองสบู่แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะคะว่า มันกำลังจะกลายเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆในอนาคต หรือเราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมอง พยายามมองหาโอกาสเล็ก ๆ น้อยๆ ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในความยากลำบากนี้ก็ได้
แต่อืมดิฉันก็ยอมรับจากใจจริงเลยค่ะว่ามันพูดง่ายแต่ทำยากมาก โดยเฉพาะสำหรับคนส่วนใหญ่ที่กำลังดิ้นรนหาเช้ากินค่ำเอาตัวรอดไปวันๆอยู่ตอนนี้
ฟองสบู่ในตลาดโลกจะแตกเมื่อไหร่ เราอาจจะยังไม่รู้แน่ชัดนะครับ แต่ฟองสบู่ที่มันอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด และกำลังบีบคอคนไทยส่วนใหญ่อยู่ทุกวันนี้ คือฟองสบู่หนี้ครัวเรือนต่างหากคำถามสำคัญที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คุณผู้ชมกลับไปคิดก็คือ คุณเตรียมรับมือกับความจริงอันโหดร้ายข้อนี้ ที่มันส่งผลกระทบกับชีวิตคุณโดยตรง ไว้หรือยังครับ หรือคุณจะยังหลับหูหลับตา หวังลมๆแล้งๆต่อไป
หรือว่าหรือว่าวิกฤตครั้งเนี้ยมันคือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ ที่กำลังตะโกนบอกเราว่า อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะ มันบีบให้เราต้องเปลี่ยน ต้องเก่งขึ้น ต้องขยันขึ้น ต้องดิ้นรนหาทางรอดใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่การรอคอยความช่วยเหลือจากใคร มันอาจจะเป็นโอกาสให้เราสร้างเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเองขึ้นมาก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะคะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ สภาพเศรษฐกิจแบบนี้มันกระทบชีวิตคุณตรงไหนบ้าง คอมเมนต์บอกเล่าความคิดของคุณให้เราฟังข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
ความเคลื่อนไหวทุกความจริงที่เราจะขุดคุยมาให้คุณสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ